พ่อแม่พี่น้องมาดูสิว่าเที่ยวนี้เรือไม่ออกล่องอะไรเลยว่าเจ้าแม่คำไหลเจอครับพี่ก็เจอเรือหลวงพ่อหลวงที่ได้นั่งไม่ธรรมดานี่คือโลพันหลวงพ่อพระครูสุนทรวรดิษฐ์ก็คือพรพระสอนดูที่ว่าเที่ยวนี้ไม่เชียร์และขอเชียร์ว่าเจ้าแม่คำไหลจะสามารถตีไข่แตกได้หรือไม่เพราะตอนนี้วันยังไม่เคยเอาชนะเลยดีว่าเที่ยวนี้เจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลจะคว้าชัยชนะเลิศอันดับสามประเภทของได้หรือไม่ได้ต้องหาใจทำได้เรือหลวงพ่อพ่อตอนนี้เจ้าแม่คำไหลไหลแสงไปแล้วจ้าเอเอ้ย
เอาแล้วเว้ยเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลปีนี้จะกินไข่ต้มจะกินไข่ต้มหรือว่าจะชนะจะชนะมีหนึ่งแต้มหรือไม่เจ้าแม่คำไหลอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฟัดกันมาฟัดกันมากับเรือพระเรือพระในน้ำพรพระสุนทรก็ต่างคนต่างหนีดูที่ว่าพรพระสุนทรพรพระสุนทรจะเอาตัวรอดปลอดภัยเจ้าแม่คำไหลจะตีไข่แตกได้หรือไม่ได้
ไอ้ไข่แตกไม่ว่าแต่ว่าขับหมากกับตะกร้าหมากเจ้าแม่คำไหลอยู่ไหนขับหมากอยู่ไหนเอาแล้วไว้หลวงพ่อหลวงพ่อพระครูสุวรรณพระครูสุวรรณบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้หลานเอ้ยไอ้ลูกศิษย์เอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้โยมว่าแล้วเจ้าแม่คำไหลคำไหลเหลื่อมล้ำน้ำหน้าเล่นเอาพรพระสุนทรพรพระสุนทรจะแซงได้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 หรือไม่ได้
เอาแล้วครับแสงได้หรือไม่ได้บอกว่านายหัวกับนายท้ายฝั่งร่องน้ำเงินชลมุนวุ่นวายบอกว่านายท้ายก็เคาะนายหัวก็เคาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเมื่อเจ้าแม่คำไหลบอกว่ามันไม่ชนะใครมาแต่เที่ยวนี้ไม่แน่ซะแล้วไม่แน่ซะแล้วเจ้าแม่คำไหลบอกว่าไฟตันน้ำมันช็อตหรือไม่ดูไปดูมาว่าแล้วพรพระสุนทรขอฮึดสู้ตัวตายว่าแล้วคำไหลคำไหลไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวจะดูไปดูมาพรพระสุนทร
คำไหลสุดยอดคำไหล
พอ สุนทร
คำไหลสุดยอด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 คำไหล
เข้าเส้นชัย
คู่นี้สนุก้ปรบมือ
โอ ย
สวดสวดพี่น้อง เอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้ว
ไฟไหม้สำเพ็งหรือเปล่าเนาะ โอ้ยผลการแข่งขันนะครับรอสักครู่
เงียบ
ครับระหว่างเรือร่องน้ำแดงเจ้าแม่คำไหล เรือจากวัดอาสพังทองบ้านน้ำแท่งกับเรือพลพระสุนทร จากวัดทุ่งคุณใหญ่เรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือในร่องน้ำ
แดงกับเจ้าแม่คำไหลเป็นเรือชนะ เจ้าแม่คำไหลเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ในที่สุดเจ้าแม่คำไหลก็ทำได้ขอเสียงให้เจ้าแม่คำไหลหน่อยครับ
เอาละเว้ยขอเสียงปรบมือนะครับแม่อุตส่าห์เชียร์นี่สุดยอดทีใครแตกจนได้ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด
หุ่น เงียบกิ๊บ
โอ้ย
ครับแล้วก็ คู่ต่อไปครับคู่ต่อ